ได้ เกมเพิ่งจะเริ่มครับบุกโอ้จากพิจิตรมาไกลเลยครับ อำเภออะไรครับเนี่ยพิจิตรเนี่ยนพพิจิตรเนี่ย โอ้โห
จิตเหมือนกัน
อำเภอเมืองอะไรนะ โอ้มาไกลเลย
ด้วยความรักนะครับการกีฬา
ครับ
ไกลๆขอให้ส่งไลน์ส่งแชร์ไปนะครับมากันหมด
โอ้โหนี่ฟองแฟร์ล็อกหลบได้ครับหมายเลขสิบเก้าครับชัยพรโตเทียม เปิดทางซ้ายไหลต่อมาให้กับ สรศักดิ์รักภูมิครับ บอลได้ทางสุเมธนาคอนครับสุเมธปาดไกลโมงโมงโอ้โหลูกนี้ สวยงามครับ โอ้ แฟนฉันแฟนฉันหม่ง
แฟนฉันหมกแล้ว
โอ้
นะครับตั้งใจเต็มที่เลยลูกนี้นะครับเราไม่มีคู่ประกบเลยเล่นต่อเลยครับ
หมายเลขอะไรที่หม่งเข้าเมื่อกี้ หมายเลขสิบสิทธิพรสอนท่าโกครับยิงประตูให้ทีม นพพิจิตรขึ้นนำไปนะครับ โอ้นี่สงสัยเล่นไทยครับภายนี้จะพักกันมามั่งเลย เริ่มใหม่ครับมาทางอธิวัฒน์ อธิวัฒน์จัดโอ้โหเกือบไปครับตรงนี้ อย่าลืมนะครับใครที่มีโทรศัพท์มือถือเล่นอินเทอร์เน็ตได้เข้า YouTube พิมพ์คำว่าชุมแสงสงครามครับ ได้ดูฟุตบอลย้อนหลังใน YouTube
ลูกนี้คงจะไม่ไหวแล้วครับ เริ่มกันใหม่นะครับ
ได้ทุ่มครับทางฝั่งทีมฟองแฟร์ อานนท์ปานทองทุ่มมาจากไม่อยู่ครับ สุเมธหน้าก้อน ออกขวาแล้ว ให้กับพานุวัฒน์คำสินพานุวัฒน์เปิดริมเส้น แถวสองไม่ทันครับตรงนี้ สกัดมา ออกครับตรงนี้ พานุวัฒน์คำโสภาเปิดออกครับ ผู้สาประตูครับสุริยายาโชค สุยา สุยาเปิดลูกนี้ พักไว้ได้ครับลูกนี้สิทธิพรสอนท่าโกผู้ทำประตูเมื่อสักครู่ อย่างได้บอลอยู่มา ฟองแฟร์ล็อกหลบสวยครับลูกนี้ นครบุญจุ้ยออกขวามา หรือหลังไปทีให้นคร ต่อมาที่ชัยพรโตเทียม ต่อทะลุมาให้กับหมายเลขสิบเอ็ดสรศักดิ์รักภูมิ ฟองแฟร์ ยังถึงอยู่ครับตรงนี้ปาดขวามา ให้กับอธิวัฒน์ โอ้ยซ้ายข้ามคานเกือบได้ลุ้นเลยครับตรงนี้ หนึ่งศูนย์สีขาวนำครับนพพิจิตร เริ่มเกมใหม่ครับมาทาง สุเมธหน้าก้อนสุเมธเปิดไกลแรงไปครับลูกนี้ หนึ่งศูนย์สีขาวนำครับนพพิจิตร โอ้มาไกลครับ ผู้สาประตู ยุทธพงศ์ ออกกลางมา ออกเคาะขวาเมื่อกี้ อานนท์อภิวัฒน์ ควร ถึงครับมงชงออกมาด้านข้างตวัดคืนหลังมา สุเมธหน้าก้อนมาที่สุเมธที สุเมธ ให้สั้นทางแคบยิงคืนเร็วลูกนี้ ฟองแฟโอ้โหยิงติดบล็อกแม่ลูกนี้เกือบไปครับ สุริยายาโชคออกบอลเร็วทางขวา กับสิทธิพรสองท่าโก ไหลขึ้นหลังมา กับอานนท์อ่ำเจริญครับ อานนท์มาที่สุเมธหน้าก้อน สุเมธเคาะคืนมา มาที่สุเมธที ต่อไปอ่าตรงนี้ดักแล้วแม่ อ่าตรงนี้ผู้ตัดสินจะรอดูจังหวะที่สองไม่ได้เปรียบ ย้อนมาให้ครับ ฟรีคิกของทางฝั่งทีม นพพิจิตรครับ นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ทีมหมายเลขสิบเอ็ด สุเมธนาคก้อนกับหมายเลขสิบสิทธิพรสอนท่าโกยืนอยู่ครับ โอ้ยยิงมาติดกำแพงของทีมฟองแฟร์ บอลกระชอกมาได้ทุ่มครับทางฝั่งทีมนพพิจิตรน้ำอยู่ครับสีขาว ผู้แพ้คู่นี้จะไปเพลย์ออฟกับทีมวัดราชนะครับ เป็นทุ่มครับสุเมธหน้าก้อน สุเมธทุ่มไปครับ ต่อกลับหลังมา แต่บอลอยู่ทางอานนท์อามเจริญครับอานนท์ออกขวา กับพานุวัฒน์คำสิงห์พานุวัฒน์ยังขึ้นนำแล้วเข้ากลางมา โดนเข้าเพชรเร็วครับตรงนี้ ไปได้ไหมลูกนี้แต่ลงไปได้ไม่มีตัวซ้อนอยู่ครับโดนสกัดไปได้โดยสิทธิพรสอนท่าโกครับ คู่นี้คลาสสิกพอกันเลยครับ ทันกันครับ ในช่วงครับทางฝั่งฟองแฟร์ ส่งมาให้กับนครบุญจุ้ย นครทุ่มมา ปล่อยคอข้ามมาเกี่ยวบอลอ้วงได้ไหมมาเบียดบังได้สวยครับตรงนี้ พานุวัฒน์คำโสภา ประตูออกมาเร็วทางขวา ให้กับพานุวัฒน์คำสิงห์พานุวัฒน์เปิดไม่ผ่านฟองแฟร์ยังได้บอลจังหวะสองครับ พักไว้ได้ครับตรงนี้ ตักลงออกมา ให้กับสรศักดิ์รักภูมิสรศักดิ์โดนสกัดออกมาได้โดยพานุวัฒน์คำโสภา ทุ่มครับฟองแฟ ทุ่มมาให้กับ ชัยพรโตเทียมครับ ชัยพร โอ้โหลูกนี้ไม่ถึงครับกองหลังสกัดออกมาได้ครับหมงตั้งมาให้กับสุเมธหน้าก้อนครับจังหวะโตกาบ้าง สุเมธจ่ายที่ว่างโฉบทันไหมไม่ทันผู้สาประตูครับ ยุทธพงศ์ผู้สาประตู ออกบอลมา ทางซ้ายอีกที ขอตรงกลางมาให้กับจักรชัย บุญแย้มครับ จ่ายทะลุออกขวามา ให้กับอานนท์ปานทองไม่ใช่ครับอภิวัฒน์ควร ควรสอนครับ ในช่วงครับทางฝั่งทีมนพพิจิตร ทุ่มมาพอคืนมาให้กับ สุเมธ ถึงมือสาวประตูครับ ของแฟร์ได้บอลบ้าง เปิดคอข้ามมาให้กับอานนท์ปานทอง อานนท์จ่ายทะลุมาโอ้โหลูกนี้เรียบดีครับ ลูกนี้ได้บอลครับตรงเองดึงบอลหนีมา โดนจิ้มสกัดลูกนี้ผู้สาประตูใช้มือรับไม่ได้ครับส่งคืนด้วยเท้า เกี่ยวบอลลงได้ครับลูกนี้ จักรชัยบุญแย้มเปิดมาพลิกมาได้ไหมไม่ได้ครับโดนจิ้มออกไปโดย อนุวัฒน์คำโสภาครับ อ่าบอกผู้ตัดสินด้วยนะเปลี่ยนตัว เปลี่ยนได้ตลอดครับ แต่บอกผู้ตัดสิน ให้เปลี่ยนตลอดเพราะว่าจะได้ มีโอกาสได้กันทุกคน คือหลังไม่ตรงตัวครับตรงนี้ ชัยพรโตเทียมครับ นำอยู่ครับสีขาวหนึ่งต่อศูนย์จากหมายเลขสิบสิทธิพรสอนท่าโก ครึ่งเวลาแรก ผู้แพ้คู่นี้จะไปเพลย์ออฟกับทีมวัดราช
จะเป็นลมแล้วเหรอหนูแดดร้อนแล้วเหรอ
อ้าวของแพ้อ้าว
แต่เด็ก
บา
จะบอกนะคอนแกงอย่าเที่ยว แต่คอนแกง
บ่าเบียดบ่าตั้งใจเล่นบอลแฟร์เพลย์ด้วยกันทั้งคู่ผู้ตัดสินให้เล่นต่อไม่มีอะไร ยิงไกล
คอนแกง
จริงๆเลย
คอนแกงเที่ยวไง
หลอกก็ตบไง
เฮ้ยดูบอลดูบอล
ของแฟร์ได้บอลออกขวามา ให้อานนท์ปาทอง อานนท์ให้กับ จักรชัยบาแย้มบุญแย้มจักรชัยโดนแย่งไปได้ครับ นพพิจิตรออกซ้ายมาให้กับสุเมธหน้าก้อนสุเมธเคาะขึ้นหลังไป
นายขี่ผมมาดิพี่ไม้
มาแล้วสุเมธได้ไหม เอาบอลมาถึง อานนท์อัมเจริญออกมาให้สุเมธสุเมธได้ก้อนเปลี่ยนออกขวา สุเมธยิงไกลครับโอ้โหชนขาหลังเด้งออกมาครับโอ้โหซัดได้เต็มข้อเต็มเหนียวเลยครับ คู่นี้คู่ขี้คลาสสิกมากครับ เกมใหม่ครับฟองแฟร์ ปล่อยคอข้ามมาทันไหมเอาบอลลงได้ครับลูกนี้ อภิวัฒน์ควรสอน เปิดไปติดกองหลังของฝั่งโน้นสกัดออกไปที่ ลูกเตะมุมครับทางฝั่งทีมฟองแฟร์เปิดไปหน้าประตูโอ้โหโดนสกัดออกมาได้แถวสองรออยู่ครับเอาแล้วครับกลายเป็นบอลโต้กลับทันทีนะครับอนุสรณ์ฟองแฟร์ อนุสรณ์เนี่ย บางไว้ครับ เกือบ เริ่มเล่นเร็วมาครับมาทางขวา ให้กับสรศักดิ์รักภูมิสรศักดิ์เปิดมาเกี่ยวบอลลงได้ครับโอ้โหลูกนี้ โอ้โหคลาสสิก หมายเลขสิบเอ็ดตีเสมอได้นะครับสรศักดิ์รักภูมิ เป็นลูกเกี่ยวฝีมือผู้รักษาประตูที่คลาสสิกมากๆเลยครับ
ไม่เป็นไร
บอกแล้วอย่าเที่ยวดึกอ่ะ
หนึ่งทุ่ม
บอกแล้วว่า
เสมอนะครับ
บอกแล้วว่าไอ้ทิศมันอย่าเที่ยวขอนแก่น
โอ้โหลูกนี้
จะเป็นลม
โอ้โห เป็นการเกี่ยวที่คลาสสิกมากของหมายเลข
อย่าว่าอย่าว่า
สิบเอ็ดครับสรศักดิ์รักภูมิ
เล่นมือเดียวไปก็ได้ เออสนุกสนุกไป
เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งนพพิจิตร สุเมธนาก้อนจะทุ่ม สุเมธมองหาเพื่อนทุ่มไปที่ หมายเลขเจ็ดครับอนุสรณ์ฟองเฟื่อง สุเมธจ่ายทะลุไปครับลูกนี้ ล็อกเข้าขวาคืนหลังมาฟองแฟได้บอล มาที่จักรชัยบานแย้มบุญแย้มออกขวาอีกที ให้กับจิรศักดิ์ จิรศักดิ์มาพิลมตัวเบียด
อามบอกมาเล่นบอลง่ายๆอาม
หนึ่งเท่าครับ
เฮ้ยทหารจะเป็นลมนะเรา
เตะทุ่มครับทางฝั่งนี้
แต่ว่าทหารวิ่งเก่งนะ
อานนท์ปานทอง อานนท์ทุ่มไป มาที่อานนท์ช่องแคบ เปิดปุ่มผู้ตัดสินให้ทางฝั่งทีม ให้ ฟองแฟร์ได้ฟรีคิกครับ ถึงเวลาแรกครับ
ยิงเลยดู
เออหญิงก็ตายเอง
จังโกนี่
อ๋อ
เข้าโก
ก็หญิงจังโก
จักรชัยบุญแย้ม
โดงพัว เอาเล
โอ้โห
ย
โดนสุเมธนาก้อนของนพพิจิตรออกสนามเป็นลูกเตะมุมของทางฝั่งทีมบานแย้มครับ จักรชัยบานแย้มเล่นสั้นเร็ววะ คืนมาให้จักรชัยโอ้โหโอ้โห โอ้โห เปิดได้สวยครับตรงนี้มงก็สวยมากแต่ น้ำหนักดีทิศทางไม่ได้พลาดไปนิดนึงครับ เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งทีม นพพิจิตร
มันยาก
สุเมธออกขวาไป มาที่สุเมธหน้าก้อนอีกที สุเมธอ่าจะหลอกพลิกไม่ได้ครับ แต่หนีไม่พ้น อนุวัฒน์คำโสภา มาให้สุเมธหน้าก้อน สุเมธทำงาน สุเมธมองหาเพื่อนเปิด วางพลิกมาได้ไหม ไปทางกว้างโอ้โหโดนทำฟาวผู้สินบางพอตการเปล่าให้ทางฝั่งทีมนพพิจิตรได้ฟาวครับ
พี่โน้ตเนี่ย ใครพี่โน้ตมั้ง
คู่คีสูสีคลาสสิกพอกันนะครับคู่นี้ ผักกระรุกผักกระรับ
เบียดเมื่อกี้นะ
ทั้งทีมเวิร์กและก็รูปแบบการเล่นและก็สกอร์เลยครับ หนึ่งเท่าครับ ฟรีคิก มีหมายเลขสี่ยืนอยู่ครับ พานุวัฒน์คำสิงห์ โอ้โหลูกนี้โดนสกัดออกมาได้ครับ
แพ้บอล
โอ้มาไกลครับต้องยอมรับว่า มีใจรักกีฬากันดีจริงๆในทุ่มครับ
มึงให้นัด กูให้นัดยิงเข้าด้วย
ทุ่มมาให้สุเมธ ฟองแฟนดักไว้ได้บล็อกอยู่ไหม ไปไม่ได้เบียดกันติดนะครับตรงนี้ ฟองแฟออกทะลุเข้ามาสวยครับตรงนี้
ไปเลยไปเลย
แต่รอจังหวะโต้ครับ แหมเจอเอาตรงนี้ ไปได้ไหมสับขาหลอก พอขวามาให้กับจักรชัยบานแย้มบุญแย้มครับ โอ้โหเบิ้ลแรงเลยครับตรงนี้หมายเลขสิบเก้า ชัยพรโตเทียมครับ อยู่ต่อประตูสุริยาสุริยา
เป็นเกาหลีเลย
มาที่พานุวัฒน์คำโสภาสุเมธไม่ทันครับ
เมื่อกี้ส่งพี่โน้ตไก่แหลก
บอลออกเส้นหลังเลยครับ
ช้า
ในช่วงครับทางฝั่งนพพิจิตร ลงมาให้กับพานุวัฒน์คืน พานุวัฒน์คำโสภาออกขวาไป กับพานุวัฒน์คำสิม พานุวัฒน์คำสิมให้มาที่อนุสรณ์ ฟองเฟื่อง ฟองเฟืองครับ ฟองแฟ เปิดมาทางซ้าย ล็อกหลบสวยไปได้ไหมสับขาหลอกบัง ยังพลิกไม่ได้ครับตรงนี้ ยังได้บอลต่อได้ครับตรงนี้ ฟองแฟมาทางขวาให้กับ อภิวัฒน์ ตรวจสอบโอ้โหตรงนี้โหม่งข้ามคานครับ จักรชัยบุญแย้มครับ แล้วผู้ตัดสิน มาเตอิ่มเกิดปามีโบราการแข่งขันครึ่งแรกของคู่นี้ครับผลปรากฏว่า เสมอกันอยู่หนึ่งประตูหนึ่งนพพิจิตรสีขาวนำก่อนจากหมายเลขสิบครับสิทธิพรสอนท่าโพแล้วก็ ฟองแฟร์ตีเสมอโดยหมายเลขสิบเอ็ดครับสรศักดิ์รักภูมิเดี๋ยวพักสักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังต่อครับ
เป็นมวยเป็นมวยคู่เอกนะ
มัน
คุยแล้วหน้า เหี้ยแม่งเล่นบอลเป็นไงเนี่ยไอ้เหี้ยนั่น ไอ้เหี้ยหมาบอกหน้าบอลอย่างเดียวเขาแก่ หายดึงนั่นอ่ะ แล้วก็มันบอลดึงมึงก็บอล ไอ้เหี้ย ก้มหัวลอยล่าสุดเลยดึงไอ้จัดตกไอ้บอลใหญ่เหรอ ไม่ไหนบอลนี่ดึงนี้
เอาไม่เอาอย่าอย่าเลยอย่าอย่าเลย
แต่ปากก้มหัวลงมา
ไอ้
ไอ้มึงเนี่ยไม่ตอบ
ไอ้ตั้งไอ้ตั้งก็ปัดจริง เอาเลยกินจริง เตะแม็กไอ้ตั้งก็ปัด เอาแค่ลูกฟุก นี่ก็ถามมาให้กู
ไอ้ตัวเริ่มต้นมึงดูเรื่องเป็น
ไอ้
ไอ้สัตว์ยังเข้าเลยคุย